สวัสดีจ้า เพื่อนๆวันนี้จะพามาเปลี่ยนกระถางบอนสีอีกแล้วเนาะ ตัวนี้จะมีชื่อว่าเกษตรศาสตร์นะคะ นี่เพื่อนๆเห็นไหมเอ่ย ตัวนี้ก็จะเป็นพญายนนะคะ ดู รากเขาเริ่ม ออกแล้ว เริ่มเดินไปไกลแล้วเนาะ เราก็เลยแบบ จะมาเปลี่ยน เนาะกระถางไซส์นี้ นี่ เราเตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว กับตัวนี้เนาะ เห็นไหมคะ สวยแล้ว ตัวนี้มีชื่อว่าเกษตรศาสตร์นะคะ ตัวนี้จะเป็นบอนที่ว่าโตช้านิดนึงนะคะเพื่อนๆ มีหอยนี่ ตัวนี้รอยฉีดยาฆ่า ไรแดงนะคะ ป้องกันไรแดงเนาะ เราต้องป้องกันไว้ก่อนเนาะเพื่อนๆเนาะ เพราะว่าต้นอื่นโดนกินไปมั่งละ วันนี้ก็ จะมาบอกว่า ช่วงนี้ค่ะ อากาศมันร้อนเนาะ ไรแดงมันก็จะแบบชอบมาซุกตามเนี้ยค่ะ เราต้องฉีดยาฆ่าเพลี้ยนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้เขามาเกาะต้นบอนสีเนาะ แล้วต้นบอนสีเราก็จะได้ไม่ยุบเนาะ เดี๋ยววันนี้เรามาเปลี่ยนกันเลย เพราะว่า ดูนี่เพื่อนๆ อันนี้รากเขาออกแล้ว อันนี้จะปลูกไว้เป็นแบบฟอร์มกอเนาะเพื่อนๆเนาะดู นี่ฟอร์มนี้เลยจ้ะ โอ้ถ่ายไปด้วยทำไปด้วยเนาะ เห็นไหม ชุบ ตั้งนี้เลยจ้ะ ตั้งเลยค่ะ เราจะเลี้ยงเขาไว้เป็นแม่พันธุ์นะคะเพื่อนๆเนาะ ตัวนี้ไม่สวยแล้วก็ เด็ดทิ้งไป เด็ดทิ้งไปเลย อันนี้จะเป็น ขี้ไส้เดือนนะคะ กับ ใบมะขามเนาะ ที่เราไปขูดเอามาเนาะ เสร็จละ แล้ว มีคนแนะนำมาบอกว่าเขาบอกว่าไม่ต้องใส่ดินเต็มนะคะเพื่อนๆ เผื่อแบบถ้าเราจะปลูกเป็นฟอร์มกอเนาะ เผื่อเราแบบจะเอาไว้แบบ ใส่พวกปุ๋ยขี้วัวพวกอะไรเงี้ยค่ะ เราก็จะเว้นไว้ให้เขาเนาะ เนี่ย นี่ก็ มาถึงตัวนี้กันเนาะ วางเลยจ้ะ ทำไปด้วยถ่ายไปด้วยนะคะเพื่อนๆมันก็จะ เนาะ อย่าว่ากันเนาะ ก็อยากจะมีคลิปลงให้เพื่อนๆดูแต่ เราก็บอนเรามันน้อยเนาะเพื่อนๆเนาะ ก็ไม่รู้จะ ทำคลิปอะไรเนาะ โอ้ยแต่อันนี้ใส่ดินเยอะไป ไม่เป็นไร แต่เขาเริ่มสวยเลยเห็นไหม เห็นไหมคะ มีอะไรแล้วก็ใส่ใส่ใส่ไปเนาะ ใส่ไป บางทีก็อยากจะทำคลิปออกมาเรื่อยๆเยอะๆให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะเพราะว่าช่วงนี้ก็จะลงสวนด้วยค่ะเพาะต้นกล้าพริกไว้เนาะ เดี๋ยวจะมีคลิปนะคะฝากเพื่อนๆติดตามหลายๆคลิปด้วยนะคะที่ไม่ใช่อาจจะ เป็นเฉพาะคลิปบอนสีอย่างเดียวเนาะอาจจะเป็นคลิป ปลูกผักคลิป ทำสวนอะไรอย่างเงี้ยค่ะฝากเพื่อนๆเป็นกำลังใจให้กันด้วยเนาะ ก็จะ ถ้าจะให้แต่คลิปบอนสีก็คงจะ ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เนาะ เห็นไหม เสร็จแล้ว สองตัวนี้ เนาะ เดี๋ยวมันจะยาวเกินเนาะเพื่อนๆเนาะก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามากดไลค์กดติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้กันนะคะ ก็วันนี้ก็สวัสดีจ้า